นะครับ ถอยก่อนแป๊บนึงอ่านพร้อมกันครับ
ประโยคบอกเล่า
โอเคนะครับ อ่ะต้าวหยอง บอกประโยคบอกเล่าครูมาหนึ่งประโยคครับ
ครูมากินครับครูมากินเหล้ายังมาแรงครับ
เอา ได้ อ่ะ เด็กชายท็อป บอกประโยคบอกเล่ามาหนึ่งคำครับ
กินข้าวแรงแซบดีครับ
อ๋อปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ อย่าพูด เรื่องสารเสพติดหรือสิ่งมอมเมาในห้องเรียนนะลูก
ครับ
นะครับคำว่าเล่าห้ามพูดนะครับอ่ะ เด็กชายโน่ ประโยคบอกเล่ามาหนึ่งคำครับ
พี่บอกไปโหลนะ
พูดมา มันเป็นอะไรแค่ประโยคบอกเล่าอ่ะ
กูตื่น
ผู้มักเล่นไพ่ครับ
ถูกต้อง
ก็ได้อยู่แต่มันเป็นคำที่ไม่สละสลวยอ่ะลูก อ่ะเด็กหญิงเอ็มออนประโยคบอกเล่าครับ
แม่หนูเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วค่ะ
ปรบมือเพื่อนหน่อยครับอันนี้ดี อ่ะเด็กชายแม็กประโยคบอกเล่านะครับ
ไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่ง
โอเคนี่คือประโยคบอกเล่านะครับ
ใช่ค่ะ
กูมาเคี่ยงผู้ซอยกู เดี๋ยวครูลบกระดานแป๊บหนึ่งนะครับประโยคบอกเล่ามันมักจะมาพร้อมกันนะครับ กับประโยคคำถาม
เฮ้ยทับ ทับ ทับ
ปากกากูดิ ไม่ใช่อันนี้เขียนไม่ได้มันลบไม่ออก
เฮ้ย
ดูนะครับ
อ๋อ
มึงงงมาวะ
โอ้ย ครูก็ปวกเพราะครู
ประโยค ปักไหนบีมา นี่พวกเธอไม่มีระเบียบวินัยเลยนะ อย่าทำแบบนี้
หนูไม่ได้ดึกค่ะ
อย่าทำแบบนี้ ห้ามโยนกระดาษใส่กัน และหากเพื่อนโยนใส่เราต้องให้อภัยเพื่อนมิฉะนั้นมันจะเกิดความวุ่นวายในห้องเรียนมันจะไม่สามัคคีกันเข้าใจไหม
เข้าใจไหมแบบนี้ครูไม่ชอบ
กูให้โอกาส อีกหนึ่งอาทิตย์ลกกูสิวะ ไม่เข้าใจวะ เข้าใจวะ พวกสูเดี๋ยว ไป